ต่อยไอ้ไข่เบี้ยวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยถึงก็เลอออกมา
จะอ้วกไงสัตว์
อยู่กับ วี ไอ พี ดีกว่า
สามคลิปเอาวันนี้ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ยังอ่อนล้า
เออ
เพราะว่าดูแลคนอื่นด้วยนะที่ไปกับ วี ไอ พี เลย
เออไม่รู้ซะมากว่า ดี พี เอส ที่แท้จริงก็ อยู่ในคราบพระพุทธรูปมันเป็นยังไง
พระสงฆ์เนี่ยพระพุทธรูปมัน
<laughs> พูดผิด
มันเป็น รูปมันแข็งแข็งไงตัวแข็งแข็ง
พูดผิดพูดผิด
ถูกแล้วตัวแข็งแข็งไง
มันเป็นพระสงฆ์
อุ้ยมันมามันมาอ้อมหลังเราถอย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  เรียบร้อยมีการ
นี่ตายไปหนึ่งศพ อุ้ยระเบิดถังขี้
อุ้ยอุ้ย
วี ไอพี กูไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
วี ไอ พี ไม่เข้าไง
ใครก็ได้ช่วยยิงทหารให้หน่อยดิเลื่อนเหลือหนึ่ง
โอ้เฮีย วี พี กะลีกินนี่เฮียเนี่ยสัตว์
ไหน บี พี กันลี่กินอยู่เนี่ย เรียบร้อยออกจากเกมไปแล้ว
อ่า ฝั่งนู้นฝั่ง วี ไอ พี ยังไม่ออก
ดูฟิตอ้าว
อ๋อ
โดนจังเหรอ
อืม หวังผลไก่จังเลยวะ วี ไอ พี
อยู่อยู่คนเดียวไปนะ วี พี
เฮ้ยนี่ใครอะไรเล่า
เออเนี่ยดู ดี พี เอส กูดีกว่า
เอออย่าระเบิดตายไปไปลุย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 
ดีว่าอยู่ดีว่า
ช่วยกู
นี่ล่ะ
จิ๋วเออ
ด้วยโดนจิอ้า
แม่นแม่นจัด เฮ้ยใครก็ได้ช่วยกูดิ
เอาลูกหลานมึงเนี่ยเออ
ช่วยกูทีช่วยกูที
ไม่ทัน
แม็กกี้บดวาย ทำไมมันมาทุกทางเลยวะเอ้ยชุบ <laughs> ชุบพักมา มีใครเลื่อนรถมีใครเลื่อนรถบ้าง
อืมไอ้ควยเอ้ย
ใครเลื่อนรถบ้าง
กูไม่รถมึงตายไปเลย โอ้ วี พี มึงตั้งแต่ละที่เนาะ
ยกมันนะ วี ไอ พี นะ
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เอากูไม่เอา วี ไอ พี ว่ะ
อ่าเอ๊ะ
มึงฆ่าเอสทำไมวะฮะ
ไป วี ไอ พี ตั้งป้อมแบบคอนคอนไงไม่รู้นะ
โอ้ย
ไอ้นั่นถอยมาก่อนไอ้นั่นถอยมาก่อนไอ้เฟียน่ะ เกนจีอยู่ข้างหลังเรียบร้อย ถ้ามันชักดาบแล้วบอกเจ้นะ โยนวา stop playing เหรอวะ โหกระเด็นเลย
เออเกนจิมาหน้าบ้านเลยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยรถถึงติดแคป
ไอ้แน็กตาย
ตายเหี้ยเลยอะ
นี่บินแม่งเลยแล้วกันนะ มาเร็วมาเร็ว You need to fucking me.
เอาไปเลย ไหม
You need to fucking me. Go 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 go. เออใครยิงหัวมันวะ
บ๊อบบ๊อบ
ไปไหนนั่นนั่นเอ้าเธอโอ้ย
โอ้ยเหี้ยอ้วนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนจังได้ไง เออเออ เดี๋ยวได้ฮิวให้
ไปที่คิวลิ่งวะ
มึงฆ่าเอสทำไมวะปอน
กูไม่รู้
เกนจิไม่ชักดาบเหรอเกนจิชักดาบไปตอนไหนอ่ะ
มันตายของมันเอง
ยังไม่ได้ชักไหมอ่ะ
โอ้ยไอริสกูก็หงอยเลยเลยเฮ้ยมาลูก กุบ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 เออกุบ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 
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยคน
รอรอเจชักดาบมาตั้งนานแล้วไปดูโฮไฟดูโฮซ้าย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 หรือเปล่า
เหนือมีดด้วยเอาทุกอย่าง
อืมจุกเอา
ล้อมันเห็นกูอ่ะ
ดีว่าครึ่ง ดีว่าครึ่งหลอดดีว่าครึ่งหลอด ไอ้จังขวามือข้างบนจังอยู่ข้างบนหรือเปล่า
แตก
ไงจัง เอ็กโคก็มา
ถอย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 
เฮ้ย
หันหันหัน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โอ้ยไอ้เหี้ยปั่น
เออ
ไม่น่านะมึงอ่ะ
ใจเย็น
หมดยัง
ยังไงห้าเปอร์เซ็นต์ยังไง
วัดเปลี่ยนว่ะมาเปลี่ยนไปเล่นน้องแทนว่ะ
แล้วน้องเราเปลี่ยนเป็นตัวอะไร
อ้าวไม่ทัน
เอา
มันทำอะไรอ่ะ
โดนปลาสตัน
อ้าว
Think you can keep up with me?
ไปแล้วหมดเวลาคนดีนะ
<laughs>
เป็นน้องอีกเรื่องมึงไอ้สัส
How was that?
ครับ
ครับเหี้ยอะไรวะ Stay in เขาบอก How you like that
<laughs>
อ่านแม่งไอ้เหี้ยแล้วแล้วทำไมกูอ่านแล้วกูต้องเป็นเสียงอย่างนั้นด้วย
เสียงโรเซ่ไง
อ่ะ ก้อนที่มันมีเสียงออกมาไงนะ
เออ กูอ่านคำอื่นปกติไง
ใครใครจะตายบอกเจ้เจ้อยู่แนวหน้าเจ้ตายเนี่ยแหละเจ้ได้จะตาย
เอา ฮุกใครมึงฮุกใคร
ฮุกกูเนี่ยแหละ
แต่มึงไม่ตายไงกูช่วยมึงไว้ไงนุ๊ก เพราะงั้นมึงต้องช่วยกูด้วยเพื่อน
นี่อัพไอในแปะฮิวไว้ให้แล้ว
แต่มันยิงกูเจ๊งเลย
มึงอาจจะอยู่
แค่พระ ดี พี เอส เดี๋ยวเรียกง่ายๆคือ ดี พี เอส ในค่าพระพุทธรูปนั่นเองนะครับผม
นี่ไง
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเถอะเพียวได้เกมคนใหม่
ดี พีเอส ในค่าพระพุทธรูป
พาพากดชิปให้กูก่อน
กดให้แล้วคราวมีอีกไหมมีใครเลื่อนรถอีกไหมไอ้นั่นไอ้นั่นมานี่
เราเหี้ยอะไรกูบอกว่าครันเลย
<laughs> เหมือน
ไอ้เหี้ยแม่งชินคำนี้ไปแล้วไง
เหมือนมึงฟังแล้วจะหงิดหูเรียบร้อยโถเอ้ย
เอาเป็นน้องอีกแล้วเหรอ
แยกไปอยู่คนเดียวก็ตายอยู่วะ
จริง ช่วยไม่ทันอ่ะ ไอ้นี่ด้วย ไอ้นั่นโดนฮุกไป
หิวหน่อยหิวหน่อย
มันโดดลงมาฮิวฮิวอยู่ไหมเหรอมันฮิวแปะอยู่ที่มึงไหมเหรอ
โอ้
ฮิวมีกี่คนตอนนี้ฮิวมีลูซิโอกับกู
ใครโดนใครวะน่ะ
ให้นูนตายเนี่ย มันเห็นเงาอ่ะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูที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 
อุ้ย
ลูซิโออยู่ไหนเอ่ย
มึงเลิกเถอะ ไอ้บัสเตียนน่ะกูขอร้อง
กำลังมา
เลิกเถอะบัสเตียนกูขอร้อง
อืมเนี่ยเป็นเป้านิ่งก็จบ
ไอ้ควิกกี้มันจะมาแปะระเบิดเหรอวะ
ชักดาบยัง ลุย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 ตรงนี้แหละลุยฆ่ามันให้หมดเออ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  ริปเปอร์ครึ่งหลอดหรือเปล่า
ดูจัง
โอ้โห
อุ้ยสตั๊กสตั๊กลบอืม
โดนอะไรวะ ถ้ามึงเพลงคุณภาพแล้วมันแปะระเบิดมึงไม่ตายแต่ว่าถ้ามึงไหลไปโดนเพื่อนตายไหม
ตายสิ <laughs> มันบึ้มไง
นะเร็ว
กูเป็นอมตะแต่ว่าคนอื่นก็จะบึ้มไง ไปเร็ว ก็อยู่ซ้าย
เฮ้ยก็อยู่ไหนวะน่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายหลังซ้ายหลังครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้ว
หลังกูหลัง
ไอ้บัสเตียนไม่ดูเลยแม่งเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เตมาโก้ไปแล้วเหรอ
ไอ้แน็กกูยิวมึงให้สุดกำลังแล้ว อุ้ย
เอาไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดเฮ้ย
โอ้โหปกติพอดี
<laughs>
ไร้สาระ
โอ้ยกูจะตายกูจะตาย อือหือยังตามมาเอากูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีซอมบ้าด้วย
ยังไงเอสยังไงเอสยังไง
คือโอ้ยครึ่งหลอดใครก็ได้ยิงมัน โอ้ ไอเอสกูว่าเอสไม่ work ว่ะจริงๆ
ก็ใช่ไง มึงเพิ่งรู้เหรอว่าเอสไม่ work
<laughs>
ไม่เป็นไรเนี่ยเพื่อนกูรอแล้วเพื่อนกูรอไฮโดนห้าตัวแล้วก็ชนะเลยเดี๋ยวดูนะ
โอ้โห นั่น
ตัวเดียว
คนเดียวก็ได้อยู่หรือเปล่า
ตัวเดียวเมื่อไหร่เข้า point ไปก่อนดีกว่า
ยืนพอยอยู่ยืนพอยอยู่
โอ้ยซอมบ้าแฮก
โอ้ยไม่ได้อะเพื่อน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 กูต้องกด ulti แล้วกูต้องกด ulti แล้วแหละ
โอ้ไม่ทันเข้าเข้า
เอาเฮ้ยลืม
อืม
เมื่อกี้ก็อยู่ใน point นา
<laughs>
แต่วิ่งออก
เรือสีไม่นับว่าตัวลอย
ไม่ใช่ <laughs> วิ่งออกมารับดีว่า
ตัวลอยไม่นับหรอ
บอกเลยกูโกรธแล้วกูโกรธแล้วกูเล่นตัวนี้คือกูโกรธแล้ว
เออมึงมึงมึงหนักแน่
มึงโดนแน่กูบอยก่อนเลยมึง
อืมกูโกรธด้วยแล้วกัน ไอเอสไอสัตว์
เพิ่งมาเปลี่ยนแล้วนะไอ้เหี้ย
ก็มันเห็นนำไง นักเน่แล้วอะไรวะ
หนักแน่
แปลโคตรไก่
<laughs> เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นชาวไทย
นี่นะนี่นะอันนี้
โอ้
ไม่มีอ่ะ มันอยู่ขวา
อืม
ตัวแรก
โอ้ยมึงมีคนฮิวเก่งยังวะ
ได้ยินเสียงซอม
ไอ้นิ้วส่งให้เอฟลงยืนในพอยต์ หนักแน่
เอารีบเอารีบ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  Where is the fucking Reaper
ว่าไงพี่อ้วน
บอกแล้วหนักแน่พอยสามอ่ะ อะไรฮะ จะฮุกใครจะฮุกใครเฮ้ย
ว่าไงพี่อ้วน
ฮุกใคร
โอ้กูนั่นแหละโดนแล้วด้วยดีถ้ากูยิงมันตายก่อน
ไม่ทันโต
กู กูช่วยมึงกูช่วยมึงยิงด้วย
ใครร่วงวะน่ะ
ฮันโซทำไมหลุด หลุด หลุดตำแหน่งอย่างนี้ล่ะคาวฮันโซฮะ อะไรทหารวิ่งมาไหน ใครเลื่อนรถมั่ง ใครเลื่อนรถมั่ง Reaper โดดลงมา Reaper โดดลงมา โอเค
มึงหนักนี่กูบอกเลย
บอกเลยเจอไฟนี้นี่มึงหนักแน่
เลยว่านักแน่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
อะไร อะไรอะไร
ไอ้นั่นใครเลื่อนรถ
เล็บแต่เกมแม่งเลยแล้วกัน
ไอโซฟไอโซฟทหารหนึ่งทหารหนึ่ง เออไอ้
มาข้างหลัง
โอ้โห จะกดเอาหนีซะหน่อยแม่ กดไม่ทัน
นี่ไงล่ะมึงนักนี่ ฟาร่าหรือ
ไปไหนแล้ว
ฟาร่าอยู่ไหนอะ
พาราขึ้นหลอดแล้ว
ฟาร่าฟาร่าลงมานี่ฟาร่าลงมานี่
รถฮอกรถฮอกโดนรถฮอกโดนอยู่
อะไรอะไรอูบิด
แวร์
ออกแม่งให้หมดเลยสัตว์
แป๊บนึงนะ สายเมาส์มันแปลก
เป็นไงล่ะ
นี่ขนาดเพื่อนกูใส่มาแปลกๆเลยเนี่ยมันมาฮิวดิ
ๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ไหนอะ เอ้า แอร์เฟียล่วงซะแล้ว
อยู่ไหนกันอะ
ข้างหลังอ่ะกูเรียกมา
ต้นพัดโย
นักแน่มาร่วมร่วมที่เจ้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 นี่ฟิลลิ่งอะไรล่ะ เออเออเออเอาให้หนักเอาให้หนัก
เออเออไงล่ะไงล่ะ
บอกแล้วไงว่านักแน่สัตว์แม่งไอ้เพลไปเกมเลยฮะทิปเปอร์สัตว์
โมโหทำเพื่ออะไรเพื่อนได้ก็ดีแล้ว
นักแน่
พูดโยกว่ามึงไงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอสไงสัส
ไอ้บอยก่อนเลยมึงเนี่ย
เอสสุดยอดครับบอก